สวัสดีค่ะพี่น้อง ระเบิงแดดมื้อนี้ค่ะระเบิงระเบิงระเบิง แจ้งจ้างปางอยู่ มาค่ะมื้อนี้ ไปหารอกันจักน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามมาเลยค่ะ เบิ่งดูมื้อนี้เฮาสิได้อิหยัง ติดไม้ติดมือ กลับบ้านบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แวะป่านี่จักน้อย ลองเบิ่ง ถ้าเทีย พอเห็ดอีกจักน้อย ป่านี่มาหาแล้วเด้อค่ะ มากับทีมงาน มากับลูกซ้าย เบิ่งเขาสิขึ้นอีก เขาสิขึ้นอีกบ่เนาะค่ะ ตอนมาเก็บกับทีมงานป่าก็สิเป็นชื้นๆอยู่ ตอนนี้ป่าก็เริ่มแห้งแล้วเด้อค่ะ ป่าก็ได้ เห็นบ่เนาะบัดนี้ เงาบัง จุลีก็นั่งทับ นั่งทับอัน อันนั้นไอ้ เบิ่งค่ะเบิ่งดอกนี่ นั่งทับหมากตะแย้ฝรั่ง <laughs> พุ่นพี่น้องเบิ่ง สี่นิ้ว หักขาไว้อีกจักน้อยก่อนค่ะ พูดนะ ดอกทอฝ่ามือนี่แหละค่ะ มาแล้วดอกแรกแหกมาน เบิ่งมือจุลีห่อเลือด คลิปก่อนหน้านี้จุลี ไปตัดอัน กิ่งบลูเบอร์รี่เนาะพี่น้องเนาะ พอดีอันนั้น กรรไกรหนีบมือค่ะ ผู้ใดเห็นสกิดจุลีเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องเด้อจุลีตาบ่ค่อยดีแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> ต้องแนมดีๆ เอารอต่อค่ะ เดี๋ยวไปแต่ไกลๆ เห็นปอลออยู่ จักแมนบ่แมน เอารุ่นรุ่นรุ่นแมนบ่พี่น้องแมนบ่แมนบ่แมนบ่ <laughs> เดี๋ยวมาแต่ไกลๆเพ่งมาแต่ไกลๆ นี่ <laughs> โอ้ยปาติโถ จะสวยไปถึงไหน โอ้ยงามงามค่ะ งาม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  ดอกนี้ก็สวย โอ้ย สองดอกได้หม้อแกงหนึ่ง สองดอกได้หม้อแกงหนึ่งค่ะ มื้อนี้ ต่อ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  จุลี่สิคอยหาเอาดอกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า จุลี่ตาบ่ค่อยดี <laughs> ต้องเพ่ต้องเพ่งดีๆค่ะ เอาอยู่ใกล้ๆกันอันนี้ก็ได้ นี่สิได้แต่หัวนะเบิ่งทรงอ่ะ ขาเขารู้สึกสิบ่ค่อยดีแล้วหัวเขาค่ะพอใส่ได้อยู่ค่ะนี่นี่นี่ เอา สามดอกสามดอก ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ นี่ก็อีกดอกนึง ดอกนี้ก็สวย โอ้ยกำลังงาม มาสร้างเป็นแท้เนาะบัดนี้ โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ เอาเห็นบ่ค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆงามๆแม่นบ่เนาะพุ่นน่ะไปทางน่ะ เหียเหียเหียแม่นบ่แม่นอยู่ดอกค่ะแต่ว่าแฮ่งเฒ่าแล้วเบิ่งทรงอะ นี่ ดอกนี่ ดอกนี่เฒ่าแล้วค่ะ นี่นี่ เฒ่าแล้ว ใส่ได้บ่น้อเนี่ยเนาะ อันนี้ อ้อไว้เขา เป็นเชื้อซะเป็นหยังพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ดู ดอกนี้พอใส่ได้บ่ <laughs> โอ้ย อันอันนั้น อัน ตำแยฝรั่งตอดอีกละ นี่ดอกนี้พอใส่ได้อยู่ค่ะ ดอกนี้ แต่ดอกเมื่อกี้นี่ดอกเมื่อกี้นี่รู้สึกที่เฒ่าโพด เฮียเฮียเฮีย เฮียพอได้กินอีกแล้วเอาดอกนี้โง่คืนมาจังค่อยเห็นดอกนี้ก็เฒ่าค่ะ นี่ ได้อยู่ดอกด้วนี่ ได้บ่ฮึ โอ้ยได้บ่น้อนี่เนาะ คือบ่น้อนี่เนาะบ่คือบ่คือ อ้าวเป็นเชื่อเกิดใหม่เด้อจะได้มาหา อยู่หากินใหม่ <laughs> ต่อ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  หันมาค่อยมาพ้อดอกนั่นก็ได้ ป้าที่เจ้าดอกนี่แหม มึงนึกหันก็คือมาอยู่หม่องนี้อยู่คือบ่เห็น นี่ดอกนี่ สวดปุลูอยู่ อืม เห็นบ่ฮึเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่โอ้ยบ่เห็นซ้ำ ดอกนี้ใส่บ่ได้ ดอกนี้ก็เฒ่า นี่แต่ดอกใหญ่ๆนี่แต่ดอกเฒ่าๆบัดนี้ มาบ่ทันน่ะ เฮ้ยเบิ่งดอกนี้ดู ใส่ได้บ่นี่ นี่ก็อีกดอกนึง อ้าว สองดอก พอได้ พอได้อยู่ดอกสองดอกนี่ก็ได้ เอาเอื้อ มองนี้จุลี่ก็มาซ้ำเก่าได้นี่ นี่ค่ะนี่นี่ พร้อมอันนี้ดอกนี่พร้อมขึ้นนี่ค่ะนี่ อันนี้ก็พร้อมขึ้นนี่ นี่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  อันนี้ ฮ่าฮ่า สวด จุกูอยู่ สวดเจ้าก้ออยู่ อืม ต้องแนมดีๆ ฟ้าวบ่ได้ดอกค่ะนี่ เป็นแนวนี่ มันหัวก็ ขึ้นมันหัวก็ขึ้นมา หัวก็แทงดอกขึ้นมาค่ะ นี่เด้อค่ะป้า เอ๊ะดอกนี้ ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้เอาแต่ดอกเขาดอกค่ะนี่ ขาเป็นทรงบ่ค่อยดี ดอกคุณใส่ได้บ่น้อบัดนี้ ดอกคุณอะ ใส่ได้บ่ฮือพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู สงสัยบ่ได้แล้วค่ะ ดอกนี้บ่ได้แล้วเด้อค่ะนี่ดอกนี้ นี่ บ่ได้ล่ะ เอาไว้เป็นเชื้อซะ อืม ฟ้าวเกิดให้ยังละหือ คือบ่ท่าให้ผู้ข้ามาสักวันยังค่อยเกิด เออเฮ็ดนี่ก็ได้ สร้างเป็นนี่ สิล้อเฮาแหน่จักหน่อยก็บ่ได้ ฟ้าวเกิดมายังกระด้อ <laughs> บ้าดอกนี่มันคือลี่ดีแท้นี่เหรอ ลี่ได้ก็บ่ม่มเฮา ลี่ได้ก็บ่ม่มเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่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  สวยด้วย อ้าจุลีวนไปวนมาสองสามรอบแล้วนี่ นี่ ลี่ไปลี่มา ก็บ่ม่ม เอามึงลี่ลงไป ขันม่มอ่ะ ต่อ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  บ่ทันเห็นอีกดอกค่ะ แต่ว่ากัดซ้ำนี่กะโอ้ ได้หลายเติบอยู่เด้นี่ก็ได้ ว่าแล้วก็ได้พี่น้องอืม บ่ขี้ห้ายขี้ขาดปานใดเด้ หากินมื้อนี้ก็ได้เฮ้ยหมานอยู่หมานอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ คืออยู่คืออยู่คืออยู่ โธ่คือเก่งแท้ว่าจุลี่ อืม มันคือเก่งแท้บัดนี้เจ้าของอ่ะ <laughs> รออีกจักน้อยก่อนเด้อค่ะพี่น้องถ้าเทียบพ่อ คันแม่นเขาเกิดค่ะ เสียดายเขาว่าแม่นหยังดอกเจียงเบิ่งดีๆถ้าบ่ซั้นเขาสิเน่าทิ่ม จุลี่ก็มาบ่ทันหลายดอกอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ แนมดีๆก่อน <laughs> แม่นบ่ละหือ แม่นบ่ละหือแม่นบ่ละหือ <laughs> สองดอกอยู่น้ำกัน มาเด้อขวัญเอ้ย นี่ ย่างกายไปกายมาอยู่นี่ เอาเห็นบ่ค่ะ นี่นี่นี่ ย่างกายไปกายมาอยู่นี่ ต้นนั้น ต้นนั้นนี่ ต้นตำแยฝรั่งขนาบข้างอยู่ นี่ โอ้ดอกนั่นบ่แม่นเหยียบซ้ำบ่น้อพู้นน่ะดอกพู้นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อล่ะเบิ่งเด้อ อันนี้นี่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  มีสองดอกนี้ โอเคอยู่ ดอกนั่นแม่นจะรีเหยียบบ่น้อบัดนี้ โอ้สงสัยสิเหยียบแล้วค่ะ มันจมดินอยู่ <laughs> จุลีก็กลายไปกลายมา อันน่ะเหยียบอีหลี เหยียบก็กินได้บ่เละค่ะบ่เละ เหยียบแปเหยียบแปลองงองอยู่ เอาละ <laughs> อย่าลีดีหลายอุ้ย ซ้ำนี่ก็พอกินแล้วค่ะพี่น้องนี่ มาผู้เดียวก็โซกกับมานอยู่ได้ล่ะเนาะ ว่าแล้วก็ได้ค่ะนี่ ล่อไปล่อมากะ ได้หลายเติบอยู่ค่ะ ได้หลายอยู่เด้นี่ สิบยี่สิบดอกอยู่ สิบก็ดอกยี่สิบดอกอยู่ค่ะนี่ โอ้ยหมากตำแยดาด โอ้ดอกนี่ ดอกนี่แห้งแล้วค่ะ ดอกนี่แห้งอยู่ ดอกแห้งๆขึ้นล้าแล้วพร้อม ข้างล่างเขาขึ้นล้า เอา เอาเป็นเชื่อเป็นเชื่อ อืม โอ้ยหมักตำแยดาด เอา กระตาตั้ง เก็บเมนกระตาตั้งทับ ดอกนี่ก็ได้ เอาได้แต่หัว เอานี่เด้อค่ะป้า ที่จุลีย่างอยู่นี่ เคยมากับเอ่อ ทีมงานมากับลูกซ้าย คลิปก่อนหน้านี้อยู่ค่ะจุลีก็มาซ้ำ ซ้ำเก่าก็ได้หลายคือเก่าอยู่ค่ะ นี่ มาซ้ำเก่าก็ได้หลายคือเก่า เนาะพี่น้องเนาะ คือสิซ้ำนี่ล่ะค่ะจุลีเลาะทั่วแล้ว คิดว่านะ <laughs> ซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วค่ะมื้อนี้ ซ้ำนี่ก็พอแล้วแรงแล้ว นี่เดี๋ยวจุลีสิออกป่าดอก ให้พี่น้องเบิ่งป่าอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ไปโง่ขึ้นบ้านบัดนี้ เป็นสีลมๆเด้อค่ะ นี่ เห็นอยู่เนาะ งาไม้ติ่งยุกยิกยุกยิกอยู่นี่ เดี๋ยวจุลีสิออกป่าดอกนี่ ล้มกับมา เป็นสีลมๆเดี๋ยวงาไม้หักใส่หัวค่ะ นี่ นี่ก็ได้หลายเติบดอกเอาเดี๋ยวออกไปหาแดดก่อนเดี๋ยวจึงค่อยมาลากันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ มื้อนี้ค่ะแล้วอยู่ค่ะแล้วอยู่พอได้พอได้กินแลงอยู่ค่ะมาผู้เดียวก็โซกกับมานอยู่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะกันสั้นก็คลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์นะคะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเห็นอยู่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะโซกเทิงมือนี่ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย